จอมปลวกเป็นจุดรวมพลังงานอิมหรือพลังงานวิญญาณ การมีจอมปลวกถือว่าเป็นของอันตราย เพราะฉะนั้นบ้านอยู่อาศัยคนเป็นเราไม่ควรให้มีจุดหลอมรวมพลังงานฮวงจุ้ยในเชิงวิญญาณกับพลังงานอิมโดยเห็นด้วยตาโดยเฉพาะปลวก จอมปลวกกับหลักวิชาฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซาน ในอดีตบุรพาจารย์โบราณเนี่ย เขามีวิธีการหาน้ำใต้ดินโดยการดูจอมปลวกเขาเชื่อว่าจอมปลวกอยู่ตรงไหนตรงนั้นคือจุดที่ใกล้น้ำที่สุดเหมือนกันในหลักวิชาฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซานได้บอกไว้ว่าจอมปลวกเป็นจุดรวมพลังงานอิมหรือพลังงานวิญญาณ เราจะเห็นว่า ในความเชื่อของคนไทยณปัจจุบันนี้หนีไม่พ้นในเรื่องของผีปลวกหรือผีจอมปลวกเนี่ยมีมานานมากในสมัยก่อนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันการมีจอมปลวกถือว่าเป็นของอันตรายหลายๆคนหลายๆบ้านอาจจะไม่กล้าทำการทำลายทิ้ง หรือถ้าไปเจอในจุดที่หลอมรวมพลังอิมจนพลังอิมมีพลังงานวิญญาณขึ้นมาได้เราจะเห็นว่าจอมปลวกมักเป็นจุดหนึ่งที่คนชอบไปขอหวยเนื่องจากว่าผีจอมปลวกมีพลังงานรุนแรงและหนำซ้ำผีจอมปลวกหรือจอมปลวกที่มีผีหรือมีวิญญาณอาศัยอยู่ในจอมปลวกมักจะเป็นวิญญาณที่ให้โชคลาภในหลักวิชาฮวงจุ้ยได้บอกไว้ว่าโชคลาภอยู่กับพลังงานอิมหรือพลังงานจุ้ยหรือพลังงานน้ำเพราะฉะนั้นผีจอมปลวกก็เปรียบเสมือนกับผีพลังงานอิม หรือพลังงานวิญญาณในระบบเหมาซานที่เชื่อมกับพลังงานจุ้ยหรือพลังงานน้ำ เราในหลักของวิชาฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซานเราอธิบายอย่างนี้ว่าจอมปลวกนั้นเป็นแค่จุดรวมพลังงานวิญญาณที่สามารถมองเห็นด้วยตา โดยการหลอมรวมพลังงานวิญญาณจนเกิดมาเป็นลักษณะของจอมปลวกได้แต่จอมปลวกกลับเป็นสิ่งต้องห้าม ของพลังงานฮวงจุ้ยคนเป็นหรือพลังงานฮวงจุ้ยบ้านเพราะการที่มีจอมปลวกในบ้านแน่นอนจุดนั้นมีพลังงานวิญญาณหรือมีการหลอมรวมพลังงานวิญญาณกันแบบเหนียวแน่นซึ่งสามารถก่อกำเนิดอันตรายในเชิงวิญญาณกับคนที่อยู่ในบ้านได้ในความเชื่อของฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซานในจุดไหนก็แล้วแต่ถ้ามีปลวกอยู่ให้รู้เลยว่าจุดนั้นคือจุดที่เชื่อมกับพลังงานอิมหรือพลังงานความชื้นที่ก่อกำเนิดวิญญาณได้เพราะฉะนั้นบ้านอยู่อาศัยคนเป็นเราไม่ควรให้มีจุดหลอมรวมพลังงานฮวงจุ้ยในเชิงวิญญาณกับพลังงานอิมโดยเห็นด้วยตาโดยเฉพาะปลวกปลวกนอกจากเป็นจุดที่ เชื่อมกับพลังงานวิญญาณแล้วเนี่ยตัวปลวกเองเนี่ยยังเป็นจุดที่ทำลายธาตุไม้ในสมัยอดีตที่ปลวกกินไม้แบบโอ้โหบ้านพังกันไปหลังๆในวิชาระบบฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซานพลังงานวิญญาณที่ส่งเสริมคนเป็นคือพลังงานวิญญาณธาตุไม้เห็นไหมครับปลวกก็กินพลังงานวิญญาณธาตุไม้เหมือนกันแน่นอน ในเชิงสัญลักษณ์มันคือปลวกในเชิงพลังงานวิญญาณมันคือพลังงานอิมที่ให้โทษกับพลังงานหยางธาตุไม้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเชิงวิญญาณหรือจะเป็นเชิงสัญลักษณ์ปลวกก็นับเป็นของไม่ดีสำหรับวิชาฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซานถามว่าถ้ามีแล้วเราจะทำการแก้ไขอย่างไรปัจจุบันนี้เทคโนโลยีก้าวหน้าไปมากเราก็ใช้สารเคมีต่างๆในการที่จะกำจัดปลวกออกจากบ้านไปได้เราแนะนำว่าหากคุณเป็นสมาชิกรายการมันตระสยามให้คุณเอาเหรียญเท้าเทียติดณบริเวณที่ปลวกอยู่เพื่อคืนกินพลังงานวิญญาณของพลังงานปลวกณบริเวณนั้นหากปลวกออกจากบริเวณนั้นไปอย่างถาวรเรียบร้อยแล้วคุณสามารถเอาเหรียญเท้าเทียไปติดณบริเวณอื่นของบ้านได้หรือถ้าเกิดคุณกลัวว่าปลวกจะกลับมาอีกคุณก็สามารถเอาเหรียญเท้าเทียติดไว้อยู่ณบริเวณนั้นได้แบบถาวรเลยเพราะฉะนั้นวันนี้วิชาฮวงจุ้ยกับปลวกจอมปลวกพลังงานวิญญาณพลังอิมเราก็ขอแนะนำท่านสมาชิกทุกท่านที่สนใจกับบุคคลภายนอกที่สนใจ ในเรื่องของวิชาฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซาน กับพลังงานชีวิตส่งเสริมคนเป็นอย่างไรแล้ววันนี้เราขอฝาก EP นี้ไว้ หากท่านงงให้ท่านดูบ่อยๆและค่อยๆทำความเข้าใจ เพื่อท่านจะได้มีความรู้ในระบบวิชาฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซานสวัสดี